จับไฟล์ PDF จับไฟล์วิดีโอ จับลิงก์ของเว็บไซต์มากกว่า 50 แหล่งมากองรวมกัน แล้วให้ AI วิเคราะห์ สรุป เขียนใหม่ หรือแม้แต่ออกข้อสอบแบบฟรี 100% อยากรู้ทำยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นที่เราเตรียมไฟล์ข้อมูลที่เป็นไฟล์ PDF ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เว็บไซต์นะภารกิจวันนี้ผมจะใช้ข้อมูลเทรนด์ธุรกิจในอนาคตต่อด้วยเข้าไปที่ AI พระเอกของเรานะคลิกไปที่สร้างใหม่ลากไฟล์ PDF ที่เราเตรียมไว้ใส่ไปตรงนี้เลยฮะบุ้ม AI กำลังอ่านไฟล์ PDF ครับทุกคนครับ ไฟล์ PDF พร้อมแล้วทุกคนฮะนี่เลย ต่อด้วยคลิกเครื่องหมายบวก เราจะเพิ่มแหล่งข้อมูลที่เป็นวิดีโอแปะลิงก์วิดีโอกดแทรกเลยครับคลิกเครื่องหมายบวกเพิ่มแหล่งข้อมูลที่เป็นเว็บไซต์ทุกคนฮะเทรนด์อนาคตจาก Sky ICT ข้อมูลจาก 3 แหล่งที่มาครบแล้ว แต่จริงๆ เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้สูงสุดถึง 50 แหล่งข้อมูลเลยนะครับทุกคน มาถึงจุดสำคัญนั่นก็คือ prompt คำสั่งนะฮะภารกิจแรกผมจะถามถึงเทรนด์สินค้าขายดีในปีหน้านะไปว้าวทุกคนฮะนี่เลยนี่เลยบอก